สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ ผมอยู่ที่บ้านโนนค้อตำบลอีหล่ำอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ พอดีเห็นพี่น้อง จอดรถไว้ริมทางโอ้มีแต่มอเตอร์ไซค์หลายคันเมื่อกี้เยอะกว่านี้นะ ก็เห็น น่าจะเก็บพริกนะครับเป็นสวนพริกของชาวบ้านที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันไป ดูบรรยากาศนะครับนี่โอ้เป็นตะมวนแท้ มาเจอพอดีนะครับนี่อย่างชำนาญเลยสวัสดีครับ โอ้คุณยังตาดีเนาะ นี่ครับเพิ่นกำลังเก็บพริกครับ มันโนนค้อเลยเนาะครับนี่ โอ้ครับผมเป็นซุ่มเป็นซุ่มนะครับ10 กว่านี่กำลังเก็บพริกกันเลยครับสวัสดีครับ ครับ พริกดิบนี่ป่ะครับนี่เก็บดิบเลยบ่นี่ โอ้ครับ เพิ่นให้เป็นโลป่ะครับหรือยังไงนี่
เป็นโล โล8 บาทค่ะ
โล8 บาทนะครับนี่โอ้10 20 กว่าคนเหมือนเดิมครับนี่อยู่นี่ อยู่บ้านนี้เองบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้บ้านโนนค้อเองเลยครับนี่
สวนนี้แล้วกับมือใหม่เพิ่นเจ็บสวนใหม่ก็เจ็บใหม่ไปเรื่อย
โอ้ครับ
มันหังบ่หลายเจ้าปานใดปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็
ก็บ่หลายเจ้าปีนี้
บ่
ดหลาย
ได้เฮ็ดหลายนี่เจ้าเดียวบอกทั้งพุ่นกับแม่นบ่ครับพุ่น
บ่ต้นนั้นอีกบ้านหนึงค่ะเพิ่นเก็บแล้วเหรอ
ตัวนั้นเจ้าหนึ่ง อู้ตัวผลจริงเพียงเก็บมานี่เจ้าหนึ่ง้
โอ ผมว่าจะตีกรอบกันนะครับนี่เห็นหล่มมันคือจะในสนามกอล์ฟนะ
ปีที่มีลมนี่สวนเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ครับครับ นี่บรรยากาศพี่น้องมาเริ่มขออุทุมพรพิสัยนะครับกำลังเก็บพริกครับนี่
ปลูกมาด้นแล้วค่ะสวนนี่
โอ้ประสบการณ์หลาย นี่เป็นอาชีพหลักก็ได้ว่าได้เนาะ เพิ่นว่าได้หลายกว่าเฮ็ดนาได้นี่เนาะ
แม่นอยู่คันมีราคาถือช่วงราคามันดี
ครับมือกล้องมาดูหน่อยครับนี่แต่รุ่นนี้นะครับนี่ รุ่นนี้นะครับนี่ อาชีพหลักของเพิ่นพี่หลายจังว่าพี่ เพิ่น
ไหนมาจ้า
ช่องนิคมออนทัวร์ครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube ด้วยครับ โอ้นี่ครับกำลัง เก็บ
เก็บลูกพริกอยู่ค่ะ
ลูกพริกนะครับนี่
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นได้เด้อ
โอ้เพิ่นให้อันนี้ให้แฟนเพจ แฟนคลับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ <laughs> โอ้ไหนคนละหลายหล่อยอยู่ที่มี ซ้ำหนึ่งเนาะ
ช่วยก็เจ็บได้มื้อละ 100 200ก็หาตามประสาชาวบ้านนี่
ทำก็ได้หลายโลอยู่ค่ะ
โอ้ครับครับ
ล่ะ หาอยู่หากินไปเรื่อยๆค่ะ
ครับมีความชำนาญอยู่บ่เก็บพริกใส่ความชำนาญแบบใดครับนี่ใส่ทักษะแบบใด
ความอดทนค่ะ
ใส่ความอดทน
โอ้ อดทนอย่างเดียวเลย
อดทนอย่างเดียว
อดทนฮ้อนก็อดทน
ครับมีลมอยู่เนาะ
จ้า
ลมนี่ลงทุนเองบ่ครับหรือว่าเจ้าของสวนโอ้ของไผของมันเลย
จ้า
ถ้าเจ้าของสวนเพิ่นมีเพิ่นก็ให้อยู่
เพื่อความอยู่รอดแต่ละมือต้องใส่ลม
โอ้ครับ
กันร้อน
แดดมันแห้งเนาะสมัยสมัยนี้
จ้าจ้าจ้า
นี่แหละครับ โอ้สุดยอดเลยพริกก็งามครับพันธุ์ใดครับนี่
พันหยังแล้วเนาะนี่เนาะ
มันอำเภอว่างเลย
โอ้อัมพวาพลัดเนาะ
อัมพวา หรือว่า
จ้า
สัวเจ้าทรัพย์กับบ่แม่นนะทรัพย์เจ้าสัว้กับบ่แม่น
โอ ซับเจ้าสัวอย่างรวดเร็วเลยนี่
นี่ไงคะป่าเด็ดบ่เร็ว
ว่ามีผู้สาผู้เร็วคือกัน
ค่ะ ค่ะถ้าคนเร็วเขาได้เยอะ
แต่เป็นงานเหมานะครับไม่ใช่งานรายวันคือว่าเป็นโลเนาะคิดเป็นโลครับ
เร็ว ค่ะ ใครได้เยอะก็เยอะ
ผู้ใดเก่งผู้ใดสปีดดีก็ได้หลาย
ครับผมนี่ครับคือวิถีชีวิตพี่น้องอุทุมพรพิสัยได้ครับนี่ อาชีพหลักของเพิ่นล่ะคือว่าอาชีพหลักล่ะได้หลายกว่าเขาเพิ่นว่า
ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดนาก็บ่สู่พริกแล้วตอนนี้พริกโลละเกือบ40ครับเพิ่นเป็น ชุมชนที่เกื้อหนุนกันนะครับใส่แรงงานในหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าดีเด้บ้านโนนค้อนี่ครับ พี่น้องหมุนเวียนนะครับเก็บพริก ในกันนะครับนี่จากพริกก็ไปออกจากสวนนั้นก็ไปสวนนี้หลังจากสามเขาสามน้ำแล้ว ก็มาเก็บพริกนี่นะครับเป็นรายได้เสริม ของคนเก็บพริกเด้แต่ว่ารายได้หลักของคนปลูกพริกครับ
แม่นและได้เสริมคนเก็บพริก
ครับ
รายได้เสริม
แต่ก็ดีอยู่ได้เป็น คืออันมันหมุนเวียนในชุมชนนะครับเนาะรายได้หมองนี้นะครับพี่น้องบ้านโนนค้อตำบลอีลำนี่เนาะครับนี่เนาะ
ใช่
ตำบลอีลำ
ตำบลอีลำค่ะ
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับผม
พี่เห็นบ่พี่สอบบอกพี่เห็นบ่
โอ้ ครับเบิ่งครับเบิ่งให้เบิ่งเนี่ยโอ้นี่
เออนี่แหละ
ประมาณจักโลละครับยายครับ
3 โลสิได้บ่
โอ้3 โลนะครับนี่
3 หรือ 4นี่ล่ะ
ครับ
เออนี่
บ่ได้ลักของหมูมาเลยเนาะ
บ่
<laughs> เก็บเอง <laughs> ครับผมครับผม
บ่ ทุกคนสิเมื่อยรักบ่ได้ดอก
ครับ
โอ้ยหอนนะให้ละเอ้ย
ครับ บ่ใส่ร่มเลยบ่นี่ครับ
ใส่อยู่พู
โอ้แต่ว่า
เอาบอกพี่ไม่ใช่กระสอบ
โอ้ครับครับ
เขาเห็นเขาหัวสิได้อยู่ ไอ้ปัดไก่นั่นบ่ บ่หูคือกันไม่รู้ว่าแกเมื่อหรือเปล่า
นี่เด้อครับเฒ่าแก่ครับนี่เฒ่าแก่
นี่บักพริกมันเป็นโรคเห็นมันหน่วยต่อ
โอ้ครับผม
นี่มันบ่ได้มันเสียหายหมดดอกพริกมัน
โอ้นี่มันเป็นต่อเนาะนี่คือ
มันต่อเจ้าบ่ฮู้ว่าโรคอีหยัง
โอ้อุปสรรคในการปลูกพริก
อันบ่มันบ่เป็นตัวนี้บักพริกมันน้อยๆมันก็ม่วนเอาบ่ได้เลยมันต่อ
ครับ โอ้
บ่ให้เพิ่นเก็บ
ครับ
เพราะว่ามันเก็บไปมันก็จักเขาสิไปซื้อหยังหน่วยจังซี่
โอ
คือถ้าเฮาอยากสิกินมันก็หน่วยต่อมันก็กินบ่งาม
้ ครับผม วันนี้ปลูกมาต้นหรือเปล่าครับนี่
ปลูกพริกนี่ หลังวันพืช2มื้อ
โอ้วันพืชเดือน
วันพืชมงคลเดือนพฤษภาแม่นบ่วันที่ 12 13 วันพืช
โอ้ครับ ครับ ตัวนี้พันธุ์หยังครับ
อัมพวา
อัมพวาพัดเนาะจะ
อัมพวาบ่แม่นอัมพวาผัดอัมพวาต้นกล้า
โอ้ บ่โอ้ครับมาเขามาต้นหรือบ่พันธุ์นี้ครับ
โอ้ยต้นเลย
บ่
มันปลูกตัวนี้ก็ว่ามัน
ครับ
เก็บได้เนี่ยสุดปีปลูกปีนึงมันออก4ตันกว่า
โอ้นี่เก็บรอบนี้เดี๋ยวเป็นตันบ่รอบที่เก็บอยู่นี่
บ่ได้ ดอกสุดนี่
ครับ
มันเป็นโรคนี่มันเป็นโรคตัวนี้
โอ้บัดนี้เฮาสามารถปรับใหม่ได้บ่ไอ้ตัวโลกนี่
ก็บ่ฮู้จะสิมียาตัวใดมารักษาต้องไปหาอีก
โอ้ครับผมแต่ปกติก็ดีกว่านี้อยู่แม่นบ่ทุกปีนี่บ่เป็นโรค
โอ้ยคันบักพริกมันบ่เป็นโรคมันบ่หน่วยจังซี่เด้อพริกอัมพวามันหน่วยงามคือหยังนี่ตัว
โอ้ครับ
เก็บสุดแล้วมาหนึ่งมันได้ตันกับ80โล
ครั้งต่อครั้ง
ครั้งหนึ่งตันเก็บงวดแล้วมาวันที่12 แล้วมา
ครับ ตันหนึ่งนี่ก็30,000กว่าเลยเนาะ โลละ 30กว่าบาทเนาะ
แม่นมัน40,000กว่า
โอ้40,000กว่าก็ราคาดีที่ช่วงนี้
แม่น
โอ้ ปลายเดือนตัวนี้เดือนปลายเดือนสิงหาเพิ่นว่าราคาดีเฒ่าแก่เพิ่นว่าราคาดีเนาะครับนี่เอิ้นเพิ่นเฒ่าแก่แหละ
ก็ <laughs> ช่วงนึงหันเพิ่นขายโล40หมื่นมามื้อนี้มันลง
<laughs> โอ้มันขึ้นมันลงแต่ว่า บ่คงที่แล้วแต่รุ่น
บ่ มันซื้อตามบักพริกราคามัน
หลายปานใดครับนี่ปลูกในพื้นที่นี่
ประมาณไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าประสบการณ์คุณตาปลูกมานี่จักปีตั้งแต่เฮ็ดมาเฮ็ดสวนพริกมานี่
โอ้ยก็เฮ็ดมาบ่แม่นแต่เดียวนี่
บ่ถึง 40 30 40ปีบ่
<laughs> บ่ บ่ถึงดอกประมาณ20ปีคือสิถึง
โอ้ประสบการณ์หลายแสดงว่า
เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ในนี่ปลูกก่อนหมู่ในบ้านนี่
รายได้ดี โอ้อาจารย์ใหญ่ตัวนี้มาขออาจารย์ใหญ่ <laughs>
<laughs> ผู้ใดเขาก็ว่าเจ้าเป็นบ้าปลูกพริกแต่หัวปีนบ่เป็นดอกเพิ่นว่า
ผมว่าเขาเห็นผมตามที่ผมเห็นมาเนาะว่าท่านได้ปลูกเก็บได้ตอนนี้
แม่นเขาบ่ทันเก็บดอก
คือเก็บได้ก่อนหมู่เลย
แม่นเก็บก่อนหมู่
ประมาณต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนกันยายนสิเก็บได้แต่คุณตานี่เก็บได้แล้วสวนคุณตานี่
เก็บได้เลย
ในปลายเดือนสิงหานี่
นี่เก็บ เดือนหนึงมันเก็บสองเทื่อ
โอ้ เอาก่อนหมู่เขาเลยได้ราคาก่อนหมู่เขา
ครับ ได้ราคามันก็ 30กว่าบาทนี่ล่ะ
ฮู้ตลาดคือว่าคือ ประสบการณ์ปลูกมานี่ฮู้ตลาดก่อนเขาแล้วก็ฮู้ว่ามันขึ้นมันลงมันเห็นยากเห็นง่ายฮู้ไว้แล้วนี่
มันบ่แม่นคือได้เฮ็ดก่อนหมู่นี่ช่วงนั้นเฮากำลังว่าง
โอ้
ว่างแต่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่เฮาว่างแต่เฮาเฮ็ดแล้ว มัดบักพริกมัดหยังแล้วไปแล้วบัดนี้ก็ฝนตกมาแต่ก็ออกหน้าบัดนี้
โอ
นี่มันมาสามชั้นหมดเลยครับนี่
้ โอ้ต้องมีเสือกฟางมัดต้นมันอีก
บ่ได้คันมันพายุเข้ามามันล่ม
นี่ไม้ไผ่นี่เขาได้ซื้อบ่ต้นทุนเขานี่ไม้ไผ่ที่ว่าปักนี่ไหม
ไม้ไผ่นี่ไม้เจ้าของมันไปหาตัดนำห้วยมีบ่ได้ซื้อได้ซื้อแต่ตัวนี้
ซื้อก็ลดต้นทุน ซื้อแต่เสือกฟาง
แม่น
โอ้นี่
เฉพาะซื้อเสื้อผ้านี่ก็ แต่ละม้วนมันก็ได้รอบนึงพอดีไปกลับนี่ม้วนหนึง 10 บาท
เออ ครับผม
มันก็30หลอก
ครับผมแต่ถามเป็นความหูในเด้อกันผมสิเฮ็ดบักพริกนี่เริ่มต้นจากอีหยังก่อน คันแม่นผมเองนะคือบอกเป็นความหูต่อท่านผู้ชม
เริ่ม อันมันสิเอาอันมันก็ต้องเตรียมดินแล้วก่อนเตรียมบ่อเตรียมที่ปลูก
เออ โอ้
ออกจากที่ปลูกแล้ว มาลงบอกลงใน
ครับ
ลงใส่ถาด
เพาะเองบ่หรือว่าซื้ออันนี้
เพาะเอง
ห่วยสุดยอดเลยครับบ่ได้ซื้อ
เพาะเองเนี่ยก็ซื้อดินมากระสอบนึงก็900กว่า
ครับ
ซื้อในก็900กว่าคือกัน
ครับโอ้ต้องซื้อเมล็ดมันมานำ
ซื้อมานำ
วันนี้ทั้งเบิดจักต้นครับประมาณครับ
อยู่ในนี่ประมาณ7-8
ไร่หนึ่งนี่
พัน
7-8 พันต้นโอ้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ
แม่น ถือว่าปลูกห่างก็ได้ราคาก็ได้น้ำหนักเท่าเก่าอยู่ซุปีนี่ปลูกเป็น ยางบ่ได้เกือบหมื่นต้นอยู่แถวนี้
โอ้โห
ก็ถือว่ามันหลายแห้งมันบ่ทนหาหลักนี่
ครับครับ
บ่ทนหาใหม่นี่
ครับ
ก็เลยปลูกถอยออกอีก
อ้าวครับผม
มันก็ได้ราคามันก็ได้น้ำหนักเท่าเก่าอยู่
ครับ บ่ได้รุดไป
บ่หลุด
ครับผมแต่ปีหนึ่งเขาคำนวณได้บ่ว่าประมาณเท่าใดรายได้ประมาณการได้บ่
มันบอกบ่ถูกแล้วงานพริกเป็นโรคที่มันก็ เสียไปแล้ว
บ่โอ้เสียไปอีก
มันเป็นโรคมันรักษาบ่ได้แต่ก็อยู่
สำคัญที่โลกเนาะ
ที่โรค
โอ้ครับผม
คันบ่มีโรคตัวนี้เก็บได้ประมาณ ถึงเก้าเทื่อก็มีในนี่เคยปลูกแต่สมัยตะกี้โรคมันบ่มี
โอ้ครับผม ครับผม แต่นี่โรคนี้เขาเคยจะพ้อบ่ ที่ว่าโรคพริก
บ่มีกำลังปีแรกนี่
บ่
นี่เราหน่วยด่างหน่วยขาวกำลังปีแรกนี่
โอ้
จังซี่กินได้บ่
กินได้อยู่ครับ ผู้มันกินแต่ว่า <laughs> ขายบ่ได้
แต่เฮาขายบ่ได้ เพราะว่าต้นลูกมันบ่สวย ตลาดบ่รองรับ
เขาบ่รองรับ
ครับผม
ถ้าเฮาสิไปขายเขา เขาก็บ่อยากซื้ออยู่แล้ว
ครับ โอ้ คุณตาเซียนนะครับ เราผมโชคดีนะมื้อนี้ได้มาพ้อระดับอาจารย์ปลูกพริกว่าปลูกก่อนหมู่ในบ้านเขา แล้วก็ปลูกก่อนได้ราคาก่อน
ได้ราคาก่อน
แล้วก็ฮู้วิธีการเฮ็ดนะครับ โอ้
เฮ็ดเบิ่งหมดทุกอย่างนี่ นี่ร่องห่างเท่ากัน ตามที่จริงเขาปลูกเขาถี่กว่านี้เลย
โอ้ ครับ
มันจอดกันหมดนี่ ตัวนี้เฮ็ดให้คนที่เฮ็ดร่องบักพริกนี่ถอยออกอีก
โอ้ ให้มันห่าง
ให้มันห่างกว่านี้ เพราะว่าเวลาถ้าเฮาย่างไป
มันจังสิง่าย
หักหมด
เออ ครับ
คันมันหนาๆ มันหักหมด
วันนี้การร่องนี่เฮาเฮ็ดเองบ่ เฮ็ดร่องเฮ็ดหยังนี่
รถเขาเฮ็ดให้ แต่ว่ามันได้ซักขึ้นอีกอยู่
แต่ว่าเฮาบอกเพิ่น
มาบอกเพิ่นถอยออกไปอีก
โอ้ ครับ
มันก็ได้สอย คันแม่นบ่บอกเพิ่นถอยออกนี่ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ครับ ผมขอทราบต้นทุนในประมาณเท่าใด ในไร่หนึ่งที่ปลูกนี่ ต้นทุนต่อปีนี่นะ
โอ้ย มันเป็นหมื่นพุ้นเด้อครับ
ครับ บ่ถึงสามหรอกเนาะ ประมาณอยู่ใน
บ่ถึง บ่ถึง แต่ว่า หมื่นกว่าบาท
ถึง 200,000 บ่ ประมาณการว่าเฮาเก็บนี่ หรือ 150,000 ถึงบ่
ค่ารายได้บ่
ครับ
ซื้อ มันก็ซื้อบักพริกเนาะ ซื้อได้ซื้อ แต่มันเอาพริกไปพริกมามันก็หมดคือเก่า
โอ้ มันก็หมุนเวียนไป
ได้อยู่
ทุกอย่างเนาะเฮ็ดไปมันก็
ทุกอย่าง
แต่มันก็เหลืออยู่ มันก็สิ อิหยังก็เขาเอิ้นว่าเนื้อมันน้ำมันบ่
เนื้อมัน ภาษาบ้านเฮา น้ำมันก็คิดว่าก็พอได้ซื้อกินนำมันอยู่
เออ พอได้ใช้จ่าย
แม่น
ครับผม คันเอาตัวเงินก็บ่ได้ดอก มันใส่ไปนำ
ก็คิดว่าคันผู้บ่ขี้คร้าน คันผู้มีที่ปลูกที่หยังนี่ เฮ็ดนา 10 ไร่ ผมว่าบ่ท่อเฮ็ดบักพริกไร่หนึ่ง
โอ้ นี่เด้อครับ นี่คือศาสตร์ของการเกษตรเด้อพี่น้อง คันแม่นขยัน เบิ่งเอาคุณตาเป็นตัวอย่าง
คือบักพริกคันบ่เป็นโรคนี่ เต้าได้เก็บได้ถึงแปดเทื่อเก้าเทื่อ
ครับผม โอ้ ดีๆ
อย่างบ่ได้ก็คงสิเหลืออยู่เทื่อละหมื่น
ครับ โอ้
เหลือจากกันนี่ใส่จ่าย คันบ่เป็นโรคเด้นี่
ครับ ต่อครั้งเนาะ ต่อครั้ง
ต่อครั้ง ต่อครั้งนี่ คันเป็นโรคเหลือเดียวมันก็ความหวังมันก็สิเป็นจังได๋ก็บ่ฮู้
ก็ต้องเบิ่งกันไป
คันรักษาหายมันก็สิได้ขึ้นมา
แต่ตัวนี้ก็คุณตาสิแก้ปัญหาหม่องนี้ก่อน แม่น ค่อยว่ากันอีกว่ามันสิผ่านพ้นไปได้บ่
ดีบ่ดีสิได้มาตัดม้วนนี่ทิ้ง คันบ่ตัดม้วนมันก็บ่แตก
โละใหม่เนาะ
มันก็บ่ออกใหม่
โละใหม่
โละใหม่ โละม้วนนี่ออก
โอ้ ดีใจได้มาพ้อระดับอาจารย์เฮ็ดบักพริกเนาะ อาจารย์บ้านโนนค้อเด้เนาะ
แม่น
บ้านค้อครับ เอิ้นบ้าน
แต่ว่าผู้เขาปลูกรุ่นเขาได้เก่งกว่านี้ก็มีเด้อแหละ
บ่
เออ มันปลูกรุ่นมันงาม
ก็บ่เป็นหยัง ต้องเอามวยที่ชั้นเชิงสูงนี่ล่ะ <laughs> บ่พ้อที่คนที่ชั้นเชิงสูงระดับปรมาจารย์นี่แหละครับ มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีท่านผู้ชม นิคม ออนทัวร์
ผมว่าผมอยู่เฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ต้องเฮ็ดก่อนหมู่ ผมขอเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อย บ่ คอยทำไปเรื่อย
เราใช้แรงงานหลายบ่ในช่วงที่เฮ็ดนี่
ผู้เดียวครับ
ห่วย โอ้ ต้องใช้คำว่าห่วยเด้อครับ
<laughs> เฮ็ดผู้เดียวนี่ ตอกหลักตอกหยังดึงเชือกนี่เฮ็ดผู้เดียวหมด บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับไผ
โอ้ เพิ่นว่าเด้อครับ ไร่หนึ่ง เฮ็ดบักพริกไร่หนึ่ง ต่อนา 10 ไร่ บักพริกดีกว่า
แม่น
โอ้
คันบักพริกบ่เป็นโรคคือแนวนี้
ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาแบบ
ไร่หนึ่งถ้าเฮาขายข้าว เอาอันนั้น 10 ไร่ขายข้าวประมาณ เอาว่าจักไร่ จักหมื่น ถึงบ่ 50,000
บ่ กำไรมันแหม มันถึงสิ 20,000 บ่ แต่ว่า 50,000 นี่อาจสิบ่ถึงเด้อ
ขายข้าว
ครับ
ก็คือสิบ่ถึงเนาะ
เพราะว่าเฮาทั้งค่าหว่านค่าอันนี้อีก โอ้ย หลายอย่างคือกันเด้
แต่ถ้าเฮาตัวนี้ขายไปแล้วเทื่อสองเทื่อนี่มันก็ได้แล้ว
ได้เกิน ได้เกินไปแล้ว ได้เกินเฮ็ดนาไปแล้ว
เกินเฮ็ดนาไป
แต่ว่าเพิ่นก็มองบ่เห็นว่ามันต้องใส่อีหยังแหน่ มันต้องใส่เฮ็ดซุมื้อเนาะ
เฮ็ดซุมื้อ แต่ว่าคนขี้คร้านเฮ็ดบ่ได้
แต่ผมว่ามันต้องใส่ความขยัน
แม่นอยู่ คันคนติดอันอื่นมันก็เฮ็ดบ่ได้ มันก็ใจมันบ่อยู่ในบักพริก
ครับ
นี่บางมื้อผมตื่นขึ้นมาตี 2 ผมออกมาแล้วนี่
โอ้ เข้ากะโรงงานเลยครับ แน่นอนเลยครับ
มามื้อเช้าลุกขึ้นมาตี 4 มาย่างรอเบิ่งแล้ว
โอ้ ครับ
บางเทื่อก็ได้หดได้หยังไปหด แต่ว่าตื่นต้องหดยามมื้อเช้าแต่เช้า
โอ้ ครับ ครับ โอ้ สุดยอด
นี่ตัวนี้มันนี่ตัวนี้กำลังมันมามื้อเช้าลงหลายนี่ตัวนี้ล่าหนวด
ครับ มันลงเร็วเลยเนาะ ลงเร็วเลย สกัดบ่อยู่เลย
ข้างในมุนหมด
โอ้ ครับ ครับ อ้าว ตัวนี้ก็คืออุปสรรค หรือว่า
อุปสรรคมันนี่ละ ไอ้ตัวนี้อุปสรรคปีนี้มีตัวนี้ ครับ โรคต้อนี่
โรคต้อ เพิ่นว่าโรคต้อเนาะ
โรคหยังเพิ่นบ่ฮู้ แต่มันหน่วยต้อ
เออ มันเคย เพิ่งเคยเป็น บ่เคยมี บ่เคย
บ่เคยมี บ่เคยมี
บ่เคยเห็นตั้งแต่ปลูกมา
บ่เคยเห็นในโพน
20 กว่าปี
บ่มี
ครับ
คันบ่มีตัวนี้เนี่ย มึงบ่พริกบ่มี มันจะมีแต่หน่วยมึง
ครับ ครับ ครับ
บ่มี โอ้ สำคัญตัวนี้นี่
ครับ
จนลางมื้อมาพออยากฟันถิ่ม
<laughs> สุดยอดเลยครับ
มันเป็นมาใส่ก็สิจะหาย มันแทนที่ตั้งสิได้เงิน มันบ่ได้เงิน
โอ้
มันดอนขึ้นมาหมดนี่
ครับ ครับ แม่นอยู่
นี่มันดอนขึ้นหมด
เห็นเลยครับนี่
แทนที่สิได้เงินแต่มันบ่ได้
ครับผม ครับผม วันนี้
ครับผมครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาเลยครับ ที่ให้ข้อมูลมื้อนี้
ครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม